ดอกเบี้ยต่ำสุดแต่อาจจะไม่ได้ดีที่สุดสำหรับคุณก็ได้ ผมเชื่อฮะว่าสำหรับใครที่ตอนนี้กำลังมีหนี้อยู่หรือว่ากำลังคิดจะเป็นหนี้อย่างเช่นหนี้บ้านหนี้รถหรือแม้แต่หนี้สินเชื่อต่างๆสินเชื่อรวมหนี้สินเชื่อแก้หนี้ก็ดีสิ่งแรกเลยนะฮะที่เรามักจะโฟกัสเนี่ยก็คือเรื่องของอัตราดอกเบี้ยถูกไหมเราก็มักจะหาอัตราดอกเบี้ยที่มันต่ำๆดอกเบี้ยที่มันถูกๆแต่ว่าผมให้ไอเดียหรือให้ trick นึงเอาไว้แล้วกันนะครับว่าดอกเบี้ยต่ำๆเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดีไม่ได้เหมาะสำหรับคุณที่สุดก็ได้เพราะอะไรทำไมผมถึงพูดแบบนี้เพราะว่าหากคุณลองสังเกตนะครับอย่างเช่นดอกเบี้ยรถยนต์อัตราดอกเบี้ยรถยนต์อยู่ที่ประมาณ 1.9% อัตราดอกเบี้ยรถยนต์อยู่ที่ประมาณ 2.2% เนี่ยถ้าคุณลองไปดูสัญญานะส่วนใหญ่แล้ว1คือเขาจะต้องให้คุณเนี่ยดาวเยอะๆก็จะทำให้คุณเนี่ยต้องควักเงินในกระเป๋าออกมาเยอะมากกว่าปกติถูกไหม2ด้วยระยะเวลาการผ่อนของคุณเนี่ยก็จำเป็นจะต้องสั้นอย่างเช่นรถยนต์นะฮะคุณอาจจะจำเป็นจะต้องผ่อนแค่4ปีเท่านั้นหากคุณย้อนกลับมาเช็คแล้วความสามารถในการจ่ายของคุณเนี่ยมันไหวมันก็โอเคแต่ถ้าคุณเลือกเพราะว่าดอกเบี้ยมันถูกเนี่ยแล้วมันทำให้ต่อเดือนคุณเนี่ยขาดสภาพคล่องผมย้ำนะคือการขาดสภาพคล่องทำให้เงินต่อเดือนของคุณเนี่ยลดน้อยลงแบบนี้นะฮะการเลือกดอกเบี้ยที่ต่ำที่สุดผมมองว่าก็อาจจะไม่ได้เหมาะสมสำหรับคุณที่สุดเพราะฉะนั้นแล้วผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนอกเหนือจากดอกเบี้ยที่คุณควักจ่ายออกไปแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของสภาพคล่องต่อเดือนด้วยเพราะฉะนั้นแล้วผมอยากให้คุณคำนึงถึงตรงนี้ด้วยมากกว่าอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำๆที่เฮ้ยฉันจะต้องเสียให้แบงค์เท่านี้เท่านั้นแต่ว่ามันทำให้ในแต่ละเดือนของคุณเนี่ยต้องอยู่แบบลำบากสิ้นเดือนนี้แหละเครียดเพราะว่าไม่มีเงินไม่มีสภาพคล่องเพราะฉะนั้นแล้วลองคำนึงตรงนี้เพิ่มเติมนิดหนึ่งครับ